ช่วงที่ 2 ของรายการนะครับ พูดคุยกันครับเรื่องการฟื้นฟูและซ่อมแซมโครงข่ายคมนาคมขนส่งในพื้นที่ประสบอุทกภัยภายหลังสถานการณ์คลี่คลายนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ในหลายพื้นที่เริ่มคลี่คลายกันแล้ว เรื่องของการเดินทางการขนส่งถนนอะไรพวกนี้เนี่ยได้มีการดูแลกันอย่างไรนะครับ ฟื้นฟูซ่อมแซมโครงข่ายคมนาคมขนส่งที่เกิดความเสียหาย
ค่ะ
เกิดการทรุด เกิดการเซาะกร่อนเนี่ยจะมีการดำเนินการอย่างไรครับ พูดคุยกับท่านวิทยายาม่วง รองปลัดกระทรวงคมนาคมในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยคมนาคมครับ ตอนนี้ท่านอยู่กับเราแล้วครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะท่านคะความคืบหน้าสถานการณ์อุทกภัยในโครงข่ายคมนาคมขนส่งขณะนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับขอบคุณครับตอนนี้สถานการณ์อุทกภัยครั้งนี้เนี่ย ส่งผลกระทบหนักในหลายจังหวัดนะครับโดยเฉพาะภาคเหนือเช่นเชียงรายแพร่สุโขทัยน่านนะครับในส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ยังตามแนวแม่น้ำโขงนะครับจังหวัดเชียงรายนครพนมเป็นต้นนะครับ
ค่ะ
ส่วนภาคกลางก็มีพื้นที่ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างเช่นอยุธยาสิงห์บุรีก็เริ่มมีระดับน้ำสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับในช่วงที่วันที่1กรกฎาคมถึงวันที่16กันยายนที่ผ่านมาเนี่ยโครงข่ายคมนาคมในหลายพื้นที่ได้รับผลกระทบทั้งหมดเนี่ย174สายทางนะครับ252แห่งซึ่งส่วนใหญ่เป็นถนนที่อยู่ในความรับผิดชอบกรมทางหลวงกับทางหลวงชนบทนะครับตอนนี้สัญจรได้240แห่งไม่สามารถสัญจรได้อยู่12แห่งนะครับซึ่งจะมีถนนสายหลักที่เสียหนักๆก็จะเป็นทางหลวงหมายเลข1098 1338และ1093นะครับ แล้วในส่วนของจังหวัดเชียงรายก็จะมีเรื่องของดินสไลด์และน้ำท่วม ส่วนในทางรถไฟก็จะมีที่สุโขทัยและแพร่ที่ได้รับผลกระทบเช่นกันนะครับส่วนบางบริเวณก็จะมีเรื่องของสะพานที่ขาดอยู่นะครับทำให้ต้องหยุดเดินการเดินชั่วคราวตอนนี้เรากำลังเร่งรัดติดสะพานแบลลี่อยู่แล้วนะครับก็เป็นข้อมูลประมาณเบื้องต้นขณะนี้เป็นสถานการณ์อย่างนี้อยู่ครับ
ครับเรื่องของการให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในแต่ละพื้นที่เป็นไงบ้างครับท่านฮะ
ค่ะ
ครับก็ขอเรียนว่าเรื่องนี้นะครับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมท่าน สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับก็ได้เน้นย้ำให้ทุกหน่วยงานในสังกัดกระทรวงคมนาคมเนี่ยระดมเจ้าหน้าที่เครื่องมือเครื่องจักรและอุปกรณ์ที่มีอยู่ในสังกัดกระทรวงเนี่ยเร่งเข้าช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยอย่างเต็มที่นะครับโดยเฉพาะกรมทางหลวงทางหลวงชนบทเนี่ยก็จะมีการดำเนินการซ่อมแซมถนนและสะพานที่ขาดเพื่อให้ประชาชนเนี่ยสามารถที่จะสัญจรได้อย่างรวดเร็วนะครับเหมือนให้ปกติ อีกแต่ด้านหนึ่งนะครับทางกระทรวงได้นำเรือพระราชทานและเรือท้องแบนและยานพาหนะเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือในพื้นที่เสี่ยงภัยสูงนะครับอย่างเช่นสุโขทัยและได้มีกำชับให้เจ้าที่กรมทางเนี่ยติดป้ายเตือนเรื่องน้ำท่วมและแนะนำเส้นทางเพื่อความปลอดภัยประชาชนอีกส่วนหนึ่งเรายังจัดถุงยังชีพ ไปช่วยเหลือประชาชนนะครับที่ได้รับความเดือดร้อนได้เป็นภัยและตลอดจนพื้นที่ไหนเนี่ยที่ น้ำลงแล้วนะครับเราก็จะไปช่วยทำความสะอาดถนนบ้าน เรือนของประชาชนด้วยนะครับแล้วในบางจุดเนี่ยเราก็มีการดำเนินการซ่อมแซมสะพานเพื่อให้กลับมาสู่ในภาวะปกติครับแล้วในงานนี้เราจะมีการบริการทำงานร่วมกับหลายภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงมหาดไทยกองทัพและหน่วยงานภาคเอกชนด้วยครับ
ค่ะแบบนี้แล้วเนี่ยแผนที่จะฟื้นฟูหรือว่าแผนที่จะซ่อมแซมในด้านโครงข่ายคมนาคมขนส่งในพื้นที่น้ำท่วมที่ในบางพื้นที่อย่างเมื่อกี้ที่ท่านได้ยกตัวอย่างไปบ้างแล้วนะคะว่าเริ่มลดลงแล้วก็เข้าไปช่วยเหลือไปดูแลเนี่ยตอนนี้มีแผนอะไรยังไงบ้างคะ
ครับตอนนี้ในสิ่งที่เราทำคู่ขนานในส่วนคมนาคมเนี่ยก็ท่านรัฐมนตรีท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมท่านสุริยะเนี่ยก็ได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานเนี่ย <coughs> เข้าไปดำเนินการฟื้นฟูเพื่อ ให้ถนนและก็สะพานที่อยู่ในความชอบเนี่ย สามารถใช้งานได้ดังเดิมแล้วก็เราก็จะมีแผนว่าเมื่อน้ำลงแล้วก็ดูจากปกติแล้วเนี่ย
ค่ะ
จะมีแผนปรับปรุงทั้งถนนทั้งอะไรนี้ให้กลับมาสู่ภาวะปกติโดยเร็วที่สุดเพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวกในการเดินทาง
ค่ะ
ครับ แล้วแบบนี้เรื่องของการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนล่ะครับที่จะแก้ไข ในอนาคตเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ครับในเรื่องนี้ทางกระทรวงคมนาคมโดยท่านรองนายกและรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมเนี่ยได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องนะครับและมีการเตรียมแผนในการป้องกันภัยพิบัติอย่างยั่งยืนนะครับโดยเราจะดำเนินการตรวจสอบความแข็งแรงของสะพานและถนนในพื้นที่รวมทั้งปรับปรุงระบบระบายน้ำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วอีกประเด็นหนึ่งต้องมีการประสานงานกับกรมอุตุนิยมวิทยาในการคาดสถานการณ์ภาพอากาศเนี่ยอย่างใกล้ชิดนะครับเพื่อเราจะได้รู้ล่วงหน้าและมีการบริหารจัดการและนอกนั้นเรายังใช้เทคโนโลยีในการเฝ้าระวังและป้องกันปัญหาทางธรรมชาติเพื่อให้เกิดความมั่นคงและปลอดภัยในระยะยาวนะครับซึ่งในส่วนนี้ก็ขอเรียนว่าถ้าหากพี่น้องประชาชนต้องการแจ้งหรือขอความช่วยเหลือด้านคมนาคมหรือการขนส่งนะครับสามารถแจ้งมาได้ที่สายด่วนกระทรวงคมนาคม1356ได้ตลอด24ชั่วโมงครับ
ครับเรื่องของการทำงานที่ผ่านมานะครับเรื่องของการฟื้นฟูซ่อมแซมโครงข่ายคมนาคมในพื้นที่การช่วยเหลือประชาชนมีอุปสรรคปัญหาอะไรยังไงบ้างไหมครับที่อยากจะเล่าให้ฟังครับ
ค่ะ
ครับส่วนใหญ่ก็ เวลาจะเกิด อุบัติเหตุเกิดอุบัติภัยเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดกลางคืนนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วเราก็จะทราบได้เนี่ยตอนช่วงเช้านะครับแต่นี้จริงๆเราอยากได้ทราบข้อมูลเร็วกว่านั้นเนี่ยก็ขอร้องให้พี่น้องประชาชนที่ได้เห็นเหตุการณ์หรือเห็นสภาพของการถนนหรือสะพานที่ไม่ปลอดภัยก็รบกวนแจ้งมาได้ที่1356ตลอด24ชั่วโมงครับเราจะได้ หน่วยงานในสังกัดคมนาคมจะได้เข้าไปพื้นที่ได้รวดเร็วแก้ไขปัญหาได้อย่างทันท่วงทีนะครับอันนี้ก็ฝากเรียนพี่น้องประชาชนด้วยครับ
ครับก็เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการรับมือเหตุฉุกเฉินต่างๆอย่างทันท่วงทีนะครับสายด่วนคมนาคมย้ำอีกครั้งหนึ่งครับท่านครับให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันอีกครั้งหนึ่งครับว่าสายด่วนของคมนาคมเวลาเจอเรื่องของ
ค่ะ
ปัญหาเกี่ยวกับการเดินทางเกี่ยวกับการคมนาคมโทรไปเบอร์ไหนครับ
ครับก็หมายเลข1356นะครับได้ตลอด24ชั่วโมงเรามีเจ้าหน้าที่ของศูนย์ปฏิบัติการด้านความปลอดภัยคมนาคมเนี่ย
ครับ
คอยรับอยู่24ชั่วโมงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุบนโครงข่ายคมนาคมเรื่องของการประสบอุทกภัยหรือเรื่องของการที่เห็นว่ามีเหตุด่วนเหตุร้ายในโครงข่ายคมนาคมสามารถแจ้งได้ตลอดเวลาครับ1356ครับ
ค่ะ
ครับครับวันนี้ขอบคุณท่านรองปลัดมากครับที่มาพูดคุยกันครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ท่านวิทยายาม่วงรองปลัดกระทรวงคมนาคมในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยคมนาคมครับเจอเรื่องของ
ค่ะ
สถานการณ์อุทกภัยโครงข่ายคมนาคมขนส่งนะครับโทรไปได้1356ตลอด24ชั่วโมงนะครับพบปัญหาก็โทรแจ้งได้นะครับจะได้มีเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือแล้วก็รับมือเหตุฉุกเฉินเนี่ยอย่างทันท่วงที
ค่ะ ใช
สร้างความมั่น่คงปลอดภัยนะครับดูแลกันอย่างเต็มที่ครับ
ค่ะ
24ชั่วโมงครับ